สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เรียนรู้ดูไพ่3ใบกับชาวราศีพิจิกนะครับผม ใบที่1ราศีพิจิก สี่เหรียญ สี่เหรียญคืออะไร เราบอกได้อะไรบ้างสี่เหรียญ ช่วงนี้ราศีพิจิกนะครับ คุณกำลังเก็บเงินเก็บทอง สี่เหรียญเก็บหอมรอมริบเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองกำลังรวบรวม เงินทอง เกี่ยวข้องกับการออม ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะช่วงนี้นะ มีเงินเก็บ สำหรับใครราศีพิจิกที่ผ่านมา หากินยากลำบากไม่เหลือเงินเลย ช่วงนี้จะเป็นจังหวะและโอกาสของคุณที่ทำให้คุณได้มีเงินเก็บ ว่าด้วยเรื่องของการเงินเปิดมาปุ๊บก็เจอเงินเลย มีเงินเก็บแน่นอน เรามาดู keyword พื้นฐาน keyword ของสี่เหรียญคืออะไร ช่วงเวลาแห่งการเก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะ เงินทอง เก็บไว้ดีๆของมีค่าเก็บไว้ให้ดีๆสี่เหรียญหวงไว้รักษาไว้ หวงไว้รักษาไว้โอเค เงินเงินทองทองเก็บไว้ให้ดีนะครับ เรามาดูต่อใบที่สอง ไพ่ที่สองไพ่บอกว่าอะไร Hierophant คุณได้เรียนรู้แล้วว่า เรียนรู้ได้ตัวเองว่าอะไรผิดอะไรถูกไง Hierophant คุณผ่านประสบการณ์แล้วลองผิดลองถูกมาแล้วได้กระทำในสิ่งต่างๆที่อยากทำมาแล้ว คุณได้เรียนรู้แล้วว่าแท้จริงแล้ว ใจคุณต้องการอะไร หวงไว้รักษาไว้ คุณ รู้แล้วว่ากฎของธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิตเห็นไหมคุณได้เรียนรู้ถึงหลักสัจธรรมของชีวิตแล้วนะ อีกหนึ่งความหมาย กฎเกณฑ์ข้อบังคับ ความถูกต้องความดี สองใบนี้ถ้าเราแปลรวมกันแล้วจะอ่านว่ายังไง ในเรื่องของการงาน กอดงานไว้แน่นๆนะ <laughs> คุณเรียนรู้แล้วว่างานมันหายาก การเงินล่ะเก็บเงินไว้ให้ดีๆนะคุณเรียนรู้แล้วว่าเงินมันหายาก ความรักล่ะถนอมคนรักไว้ดีๆนะคุณรู้แล้วว่าคนรักมันหายาก <laughs> แพทเทิร์นนี้ใช้ได้ไหมครับนักเรียนนักศึกษา เก็บไว้ให้ดีๆรักษาไว้ให้ดีๆคุณรู้และเข้าใจว่ามันกว่าจะได้มานะมันยาก ใบที่สามบอกว่า เก็บไว้ให้ดีๆนะเพราะว่ามันหายากกว่าที่คุณจะได้มาคุณต้องผ่าน การเก็บผ่านการมุมานะพยายามทำ ใช้เวลาเยอะ ใช้เวลานาน กว่าจะสำเร็จเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่คุณถืออยู่ คุณต้องรักษาไว้ให้ดีๆ กว่าจะได้มามันยากกว่าจะสำเร็จมันเหนื่อย นี่คือ คำพูด ที่ไพ่ทาโร่ได้สื่อออกมาผ่านตัวผม ที่เป็นผู้อ่าน มีเรื่องอะไรได้อีก ส่วนใหญ่แล้วไพ่เนี่ย1 2และ3จะบอกเราเกี่ยวกับอะไรบ้าง สี่เหรียญเกี่ยวข้องกับการเก็บรักษาไว้ ไฮโรแฟนต์ เกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์การเรียนรู้ประสบการณ์โดยตรงเรารู้และเข้าใจได้ด้วยตัวเองรู้แจ้งเห็นจริง The Star ความเพียรพยายามมุมานะ ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายเหนื่อยยากยังไงก็สู้อดทน ตอนนี้ มีความสำเร็จ ตอนนี้มีความสำเร็จเพราะว่าเพียรพยายามทำมานานแล้วไงไอ้สิ่งที่เพียรพยายามทำอ่ะมันส่งผลแล้วไงถึงความสำเร็จ นะ ถ้าคุณอยากจะเก็บเงินโอกาสเป็นมหาเศรษฐีมีนะครับแต่คุณต้องเพียรพยายามไง เพียรพยายาม โอกาสมี บุญกุศลเห็นไหมเราต้องใช้คำว่าบุญกุศล ไฮโรแฟนคือไพ่พระไพ่เกี่ยวกับบุญกุศลไง คุณภาพ ยาวนาน แต่มีความสำเร็จอีกนานไหมกว่าจะรวยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะลูก เห็นไหม อีกนานไหมกว่าจะสำเร็จค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียว ทำมาตั้งเยอะแยะละอดทนทำอีกนิดหนึ่งจะสำเร็จอยู่แล้ว ผมจะได้เป็นดาราไหมครับ อดทนอีกนิดหนึ่งนะเกือบจะสำเร็จละเพียรพยายามอีกนิดหนึ่งนะตั้งใจนะ ความรักล่ะจะอยู่ด้วยกันไหมความรักของคุณเนี่ย ต้องใช้ความอดทนจึงจะสำเร็จนะ ต้องความรักต้องใช้ความอดทนไง รู้และเข้าใจไง รักตัวเองหวงแหนรักษาไว้ทำให้ดีที่สุด รู้และเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรรู้เข้าใจว่า จริงๆแล้วคนทุกคนต้องการอะไรถ้าคุณเข้าใจเขาเข้าใจเรา มันก็ต้อง มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนแต่ตอนนี้พยายามรักษาสิ่งดีๆนี้ไว้นะ อารมณ์ของไพ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะ จบแล้วนะครับกับชาวราศีพิจิก สิ่งที่อยู่ในมือตอนนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด หวงแหนไว้รักษาไว้ เก็บไว้ให้นานๆโอกาสนานๆจะได้มีเงินเก็บมีเงินก้อนกับเขาสักทีหนึ่ง หวงแหนไว้ให้นานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือจะเป็นสิ่งของใดๆก็แล้วแต่ขอให้คุณเก็บรักษาไว้ให้ดี คุณต้องเรียนรู้และจำไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันหายาก และมันเหนื่อยกว่าจะรวบรวมเก็บหอมมาได้เพราะฉะนั้นขอให้คุณ โปรดใช้ความระมัดระวัง เห็นไหม ใช้ความระมัดระวังอะไรใช้ความระมัดระวังในการทำงานใช้ความระมัดระวังในการใช้เงิน ใช้ความระมัดระวังในการพูดคุยกับคนรักดูแลคนรัก เพราะถ้าเราไม่ระมัดระวังเราเผลอทำอะไรลงไป มันเสียหายได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นราศีพิจิกไพ่ก็บอกมาว่า เนี่ยมีอะไรก็ดูแลรักษาไว้นะ มีโชคเข้ามาแล้วนี่4เหรียญ ตั้ง4เหรียญแน่ เห็นไหมประสบความสำเร็จไหมเริ่มมั่นคงแล้ว เริ่มที่จะรวยแล้วมาถึง4เหรียญ เก็บไว้ดีๆอย่าใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าคุณจะไปลงทุน ในเรื่องของความรู้ ราศีพิจิกครับถ้าคุณจะไปลงทุนในเรื่องของความรู้ความรู้คืออะไร hierophant ไง การเรียนความรู้การศึกษาถ้าคุณจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คุณทำได้เลยนะประสบความสำเร็จ แต่อย่าไปลงทุนอะไรที่มันดูแล้วมันไร้สาระที่มันหมดไปกับกาลเวลาหรือซื้อมาก็ราคาตก แต่ถ้าคุณลงทุนกับการศึกษาเล่าเรียน โอกาสความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนี้ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการเรียนการศึกษา ราศีพิจิกบางคนบางท่าน มีโอกาสนะควักเงินส่วนตัวเงินเก็บเอาไปร่ำเอาไปเรียนเอาไปต่อยอดเอาไปศึกษาวิชาอาชีพ โอกาสความสำเร็จเกิดกับคุณแน่นอน The Star แต่ต้องใช้ความเพียรพยายามนะ แล้วมันจะสำเร็จ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าอะไรบางคนบางท่าน ต้องเอาเงินที่เก็บเพื่อไปเรียนในแบบว่า อาชีพไหนดี เรียนทำมาหากินเรียนเพื่อความต่อยอดในอาชีพการงานเรียนเพื่อความรู้ นะ โอกาสได้เรียนมีนะครับ โอกาสความสำเร็จก็มีได้ด้วยเช่นกัน โอเค เพราะฉะนั้น บริบทของคำถามไงเป็นส่วนสำคัญในคำตอบ สำหรับชาวราศีพิจิกบางคนบางท่านที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ หากคุณมีคำถาม คุณแจ้งผมได้เลยนะ เวลาผมทำคลิปต่อไปผมจะได้เอาคำถามของคุณมาตอบ มันก็จะได้ตรงและชัดเจนกับคุณมากยิ่งขึ้น นะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ